สวัสดีครับคริสนะครับวันนี้เดี๋ยวคริสมาชวนทำเมนูง่ายๆนะครับแต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะครับนั่นก็คือหลนเนาะหลนมันก็จะเป็นเครื่องจิ้มแบบไทยๆนะครับก็จะมีส่วนประกอบหลักก็คือกะทิเนาะ ตัวรสชาติเขาก็จะมีความเค็มๆหวานๆนะครับแล้วก็ หลนของเราในวันนี้คือหลนแหนมนะครับก็จะมีความเปรี้ยวกับของแหนมเข้าไปด้วยนะครับทำให้หลนของเราเนี่ยมีความครบรสมากขึ้นเนาะความเปรี้ยวที่อยู่ในอาหารเนี่ยมันจะทำให้คนทานเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็ทานอาหารได้มากขึ้นนะครับ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ทำหลนเสร็จแล้วเนี่ยคริสแนะนำว่าให้หุงข้าวไว้เผื่อเยอะๆเลยนะครับเมื่อหลนแหนมของเราเนี่ยมาเจอกับข้าวสวยร้อนๆเนาะแล้วก็เจอกับผักที่เย็นๆกรอบๆนะครับทุกสิ่งอย่างมันจะเข้ากันดีมากๆแล้วก็จะทำให้เราทานอาหารได้เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงมือทำกันนะครับคริสฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe หรือว่ากดติดตามให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะเวลาที่คริสมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวคริสตามมาตอบเนาะโอเคถ้า subscribe กันแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ ก็ง่ายๆเหมือนเดิมเนาะสไตล์คนขี้ลืมอย่างคริสนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมทุกสิ่งอย่างให้พร้อมก่อนแล้วค่อยไปที่เตากันนะครับ เราจะเอาอะไรดีก่อน เอา เริ่มจากพริกแล้วกันนะครับ พริกชี้ฟ้าเนาะก็เพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับวันนี้คริสหาได้2สีสีเขียวกับสีแดงนะครับ ก็เพื่อนๆก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคริสเอาไปแช่น้ำไว้พักใหญ่ๆแล้วนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวคริสก็เอามาหั่นเป็นแว่นๆนะครับวิธีการหั่นพริกก็ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลยไม่ต้องเฉียงไม่ต้องแฉลบไม่ต้องอะไรทั้งนั้นหั่นเป็นแว่นๆเลยครับ พอเราจัดการกับพริกแดงเสร็จเรียบร้อยเนาะก็มาจัดการกับพริกเขียวนะครับ เหมือนเดิมหั่นเอาจุกออกสักนิดนึง แล้วก็หั่นเป็นแว่นนะครับ พอได้แบบนี้ก็พักไว้เช่นกันนะครับ มาถึงตะไคร้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็ ล้างลอกเอาด้านนอกออกนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตัดส่วนที่แข็งออกเนาะแล้วก็ซอยเป็นฝอยๆบางๆนิดนึง เวลาเพื่อนๆหั่นตะไคร้นะครับก็ให้ลองสังเกตนะว่าช่วงที่เราหั่นใหม่ๆเนี่ยช่วงโคนเขาเนี่ยเขาจะมีสีม่วงนะครับแล้วสีม่วงก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับคริสอะพอสีม่วงเริ่มหมดอะคริสก็จะพอแล้วนะครับเพราะว่า ตัวความหอมของตะไคร้เนี่ยมันจะอยู่แถวๆสีม่วงเนาะ มาถึงหัวหอมนะครับบางคนอาจจะชอบแบบหั่นแบบหนาหน่อยให้มี texture เนาะบางคนอาจจะชอบสไลด์บางนะครับแต่วันนี้คริสจะทำทั้งสองอย่างนะครับส่วนหนึ่งจะหั่นแบบให้มี texture กับส่วนหนึ่งก็คือจะสไลด์บางๆนะครับเดี๋ยวส่วนนี้คริสจะหั่นแบบให้มี texture สักนิดหนึ่งนะครับก็เพื่อนๆก็ดูเลยว่า อยากได้ความหนาอะไรประมาณไหนนะครับ มันขึ้นอยู่ขนาดของหัวหอมเนาะคริสก็หั่นอย่างเงี้ย ถ้าหัวขนาดนี้คริสก็ ผ่า4แล้วก็ ผ่าตรงกลางเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆชิ้นที่เราทานกับเมี่ยงคำประมาณนั้นนะ หรือถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านั้นจะเอาแค่ครึ่งหัวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยเนาะ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนที่หั่นเป็นแบบมี texture เนาะคริสก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็เอาไปพักไว้เหมือนกัน แล้วก็มาถึงส่วนสไลด์บางนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็สไลด์ตามถนัดเลยครับ จะสไลด์ขวางสไลด์ตรงอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนที่สไลด์บางก็จะประมาณนี้นะครับ คริสจะชอบแบบสไลด์บางมากกว่าเนาะ ก็เลยจะเอาเยอะหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้เหมือนกัน แล้วก็มาถึงใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดเราจะ แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยจะฉีกนะครับ ก็ฉีกไปเลยไม่มีอะไร เลือกใบที่ไม่ค่อยสวยเนาะ ฉีก ใบมะกรูดฉีกนี่ก็คือจะเป็นส่วนที่ เราจะใส่ลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดอีกส่วนหนึ่งก็คือจะซอยเอาไว้โรยด้านหน้านะครับ มาถึงพริกขี้หนูสวนเนาะ เดี๋ยวคริสก็จะแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนกันนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นลูกโดดลอยหน้านะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะใส่หม้อนะครับ ส่วนใส่หม้อเดี๋ยวคริสจะ ใส่สัก4เม็ดแล้วกันนะครับ พริกขี้หนูสวนของคริสไม่ค่อยมีสีแดง มีแต่สีเขียว โอเค อันนี้คือส่วนที่เราจะ ใส่หม้อนะครับ ก็ บุบเขาสักนิดหนึ่งให้เขาจะได้มีกลิ่นออกมานะครับ พอบุบแล้วก็พักไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราจะใช้เป็นลูกโดดโรยหน้าก็ไม่มีอะไรก็เด็ดจุกออกนะครับ พอได้อย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวพักไว้นะครับ แล้วก็มาเตรียม ใบมะกรูดที่จะใช้โรยหน้ากันนะครับ วิธีการดึงใบมะกรูดออกของคริสก็เคยบอกไปแล้วนะ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่เคยดูก็เดี๋ยวดูวิธีการของคริสนะครับ ก็นี่คือใบมะกรูดนะครับตึ๊บตึ๊บคริสก็เอาใบด้านหลังด้านล่างใบนะครับ ที่สีอ่อนนะ คว่ำแล้วก็ พับใบตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึงเส้นเขาขึ้นมา ดึงไอ้เส้นตรงกลางขึ้นมา โอเค พอเราได้ใบมะกรูดออกมาแล้วเนาะวิธีการที่ทำให้หั่นง่ายๆเป็นใบสวยๆของคริสก็ เอา ด้านที่เรา ดึงที่เป็นด้านเรียบนะครับด้านแบบด้านตัดนะครับ เรียงไว้ด้วยกัน แล้วคริสก็ม้วน นะครับ แล้วก็ พอเราม้วนอย่างนี้เนาะแล้วก็ซอยเลยครับ วิธีการแบบนี้มันจะทำให้เราซอยใบมะกรูดได้ง่ายเนาะแล้วก็ได้เยอะนะครับ ไม่ต้องมาซอยทีละใบ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ใบมะกรูดฝอยสำหรับโรยด้านหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรก็เอาไปพักไว้กับพริกนะครับ ที่เราจะใช้โรยหน้าเนาะ เสร็จแล้วเรามาดู หมูกับแหนมของเรากันนะครับ หลนแหนมของคริสจะมีส่วนผสมของหมูสับอยู่ด้วยนะครับ ก็หมูสับก็ ใช้ปริมาณเท่าแหนมนะครับ แหนม 150 กรัม ก็ใช้หมูสับ 150 กรัมเนาะ1ต่อ1นะครับ แหนมของคริสเอาไปทอดมานะครับ เพื่อที่จะให้เขาแบบ มีกลิ่นหอมสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ 3 อันนี้คริสก็หั่นเป็นแว่นทอดแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แต่งหน้าเนาะ แหนมของคริสก็คือจะหั่นเป็นชิ้นเนาะเราเดี๋ยวค่อยไปหลนนะครับ คริสจะไม่ยีมันนะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบ texture แบบให้แหนมแตกละเอียดก็บี้ไปเลยก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคริสมีไข่1ฟองนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำหลนของเราข้นเนาะ บางคนอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ของทุกสิ่งทุกอย่างของเราก็พร้อมปรุงแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหลนแหนมกันเลยดีกว่าครับ มาครับ เรามาเริ่มกันที่กะทิเนาะ ก็กะทิของเราถ้าเกิดว่าใครใช้ กะทิคั้นก็ให้ใช้หัวกะทินะครับ แต่นี้คริสใช้เป็น กะทิ ขวดนะครับ คริสก็ไม่ต้องมันก็เป็นหัวกะทิเป็นอะไรก็ปนกันอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะ ก็ไม่มีอะไรมากก็เอากะทิลงก้นหม้อนะครับ แค่ให้พอแบบ มีน้ำสักนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาหมูของเราลงผัดเลยนะครับสำหรับใครถ้าเกิดว่าใช้กะทิที่เป็นแบบ กะทิ คั้นเนี่ยให้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เพราะเขาจะแตกมันง่ายเนาะ แต่สำหรับกะทิขวดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแตกมันอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะผัดจนหมูของเราใกล้ๆสุกนะครับ โอเคนะครับ พอเราได้หมูประมาณนี้นะครับเนี่ย หมูก็เกือบๆสุกแล้ว เราก็จะใส่แหนมลงไปเลยนะครับ แหนมที่เราหั่นไว้เนาะ เหลือส่วนที่แต่งหน้าไว้นะ ใส่แหนมส่วนที่เราจะหล่นลงไปนะครับ เดี๋ยวคริสจะบี้แหนมในหม้อนะครับ ให้เขาแตกๆสักนิดหนึ่งเนาะ แต่เขาก็ยังมีความเป็นชิ้นอยู่นะครับ คริสจะไม่บี้จนละเอียดนะ คริสก็บี้ประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็เติม กะทิลงไปเลย ครับ เดี๋ยวคริสรอให้เขาเดือดสักนิดหนึ่ง พอกะทิของเราเดือดประมาณนี้นะ เดี๋ยวคริสจะใส่พวกผักพริกอะไรที่เราเตรียมเอาไว้ทั้งหมดลงไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากอะไรดี เริ่มจากตะไคร้ก่อนละกัน หัวหอมนะครับ พริก ที่เป็นพริกเม็ดใหญ่ พริกชี้ฟ้านะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดฉีกนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับ โอเคก็เรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ คนเขาสักนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขาแห้งไปก็เติมกะทิได้นะครับ แต่หลนเนี่ยมันจะต้องน้ำแบบ เหมือนคลุกคลิกคลุกคลิกเนาะอย่าให้เขาเจิ่งเริ่งเกินไปนะครับ พอเราใส่ผักอะไรลงไปทั้งหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราคริสขอรอให้เขาเดือดสักนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้หล่นของเราก็เริ่มเดือดปุดๆนิดๆนะครับเดี๋ยวคริสขอชิมรสนิดนึง เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับหล่นเนี่ยมันจะต้องเป็นรสแบบ เปรี้ยวเค็มหวานนะครับ การปรุงรสเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆเลยเนาะเพราะว่า บางทีเนี่ย แหนมของแต่ละคนก็อาจจะมีความเปรี้ยวไม่เท่ากันนะครับถ้าแหนมเปรี้ยวน้อยก็อาจจะต้อง ใส่น้ำมะขามเปียกสักเยอะหน่อยนะครับอันนี้คริสใส่น้ำมะขามเปียกลงไปคริสเคยทำน้ำมะขามเปียกแบบ ทำเก็บไว้ใช้เป็นคลิปวิดีโอเนาะเดี๋ยวคริสทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจจะลองทำเก็บไว้ใช้ดูนะครับทำทีนึงก็ใช้สักอาทิตย์นึงหรือ10วันอะไรเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยวคริสว่าจะทำใหม่เป็นแบบ frozen อ่ะเก็บได้เป็นปีเลย ใส่ น้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็คริสก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับคนให้เครื่องปรุงละลายให้หมดนะครับให้เข้ากับน้ำหล่นของเราเนาะแล้วลองชิมรสดูนะครับถ้าเกิดยังไม่โอเคก็ปรุงต่อปรุงเพิ่มได้ตามชอบนะครับ โอเคตัวหล่นเนี่ยมันจะแบบ เปรี้ยวหวานเค็มนะครับกลมกล่อมประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆลองชิมรสดูในส่วนของเครื่องปรุงที่คริสให้สัดส่วนไว้ก็ให้เป็น guideline เนาะโอเคตอนนี้เขาก็เดือดแล้วนะครับพอเขาเดือดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคริสเอาไข่มานะครับแล้วก็ ตีไข่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ลงไปในหล่นของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบให้แบบว่าพวกพริกพวกอะไรเงี้ยเปื่อยไปเลยก็อาจจะต้มนานหน่อยเนาะแต่ของคริสเนี่ยอยากได้แค่แบบว่าแค่พอสลดสลดเนาะเวลาเคี้ยวมันจะได้กรุบๆนิดนึงนะครับก็เอาแค่พอเขาเดือดเรียบร้อยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับชิมรสแล้วใส่ไข่แล้วนะครับเดือดเรียบร้อยก็ เดี๋ยวคริสยกลงนะครับ แล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกัน เรามาเตรียมผักที่จะใช้เสิร์ฟกับหล่นของเรากันดีกว่าเนาะ ก็มีแตงกวานะครับ แตงกวานี่คริสก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วถ้าใครดูคริสบ่อยๆจะรู้ว่าคริสหั่นแตงกวายังไงนะครับคริสก็จะหั่นแบบนี้ เหมือนที่คนญี่ปุ่นเขาหั่นแตงกวาญี่ปุ่นอย่างนั้นนะครับ คือการหั่นแบบนี้คริสว่ามันได้ texture นะครับ เวลาทานไปอ่ะมันรู้สึกได้เคี้ยวเนื้อแตงกวาแต่ถ้าหั่นบางๆเนี่ยมันแบนๆไปหมดเลยอ่ะมันไม่รู้สึกได้กัดแตงกวานะครับ แล้วก็มาถึงมะเขือนะครับวันนี้คริสมีมะเขือ3อย่างเนาะมีมะเขือแบบนี้นะครับ แล้วก็มะเขือแบบนี้2อย่างนี้เรียกไม่เป็นว่ามะเขืออะไรนะครับแล้วก็มีมะเขือเปราะนะครับมี3มะเขือเนาะทุกอย่างทุกผักอะไรคริสล้างในน้ำยาล้างผักเรียบร้อยนะครับเอามาจัดเรียงนะครับให้สวยงาม ถ้าแช่ไว้ในน้ำเย็นได้ก่อนสักแป๊บหนึ่งก่อนจะมาเสิร์ฟก่อนจะมาจัดก็จะดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวผักของเรากรอบนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักนะครับ ผักที่จะทานกับหลนเนี่ย ควรจะเป็นพวกผักกรอบๆนะครับ มันจะเข้ากับตัวหลนได้ดีนะครับ ผักของคริสก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างทำความสะอาดแช่เย็นกรอบๆเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดการเสิร์ฟตัวแหนมหลนของเรากันนะครับ เดี๋ยวผักเอาไปหลบไว้มุมหนึ่งก่อน ตักใส่จานเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เราก็จะมา แต่งหน้าด้วย ตัวชิ้นแหนมที่เราแยกไว้นะครับ หอมมากเลย แล้วก็ตามด้วยพริกลูกโดด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใบมะกรูดที่เราซอยไว้นะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับแหนมหลนของเราดูดีมีชาติตระกูลมากๆเลยก็เสิร์ฟคู่กับผักพยายามหาผักที่มันกรอบๆนะครับมาเสิร์ฟคู่กันเนาะเอาเท่าที่หาได้นะครับใครชอบอะไรก็เอาผักอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากเนาะพยายามอย่าให้กะทิแตกมันเพราะว่าหลน เราจะไม่ทานแบบที่กะทิแตกมันอะไรเงี้ยนะครับมันไม่สวยแล้วมันก็ไม่อร่อยด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยู่เมืองนอกเนี่ย มี เคล็ดลับนิดนึงคือถ้าหากะทิไม่ได้กะทิกล่องกะทิผงหาไม่ได้เนี่ยให้ใช้นมก็ได้นะครับนมใช้เป็นแบบ full fat milk นะครับไม่เอา low fat ไม่เอา 0% อะไรเงี้ยมันจะใช้แทนกะทิได้ประมาณหนึ่งเลยแหละสามารถเอามาทำเป็นหลนได้นะครับอร่อยเหมือนกันนะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะทำง่ายๆแต่ว่าออกมาแบบอร่อยทานกับข้าวร้อนๆนะครับข้าวสวยร้อนๆเนาะข้าว3จานแน่ๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่เมนูถัดไปนะครับทุกคน Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย